เล่าความฝันต่ออะ ทีเนี้ยใช่ไหม หนูอะในฝันอะนะ หนูก็ฝันว่าหนูอะขับ เหมือนหนูอะขับรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงอะไปหาคนคนนึงจริงอะ เหมือนจะเอามอเตอร์ไซค์คันเนี้ยที่เพิ่งออกมาไปให้คนนึงเจิม แต่หนูกลับไปเจอหมอดูท่านนี้ ทีนี้หนูไปเจอหมอดูท่านนี้หนูก็ตกใจ แต่ก็ยินยอมให้เขาเจิมไป แล้วทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อะ หนูก็ฝัน แล้วพอเอาไปเจิมเสร็จ หนูขับมอเตอร์ไซค์กลับมาเจอน้ำท่วม ท่วมหนักมาก แล้วในฝันคือแบบเหมือนหนูไปกันหกคนใช่ไหม ห้าหกคนอะ แล้วคนอื่นๆอะไปเหมือนไปรับน้ำมนต์จากเขาอะ หนูก็รับเหมือนกัน แล้วในฝันนะหนูก็แบบ คนเราก็เดินลุยน้ำท่วมอะ จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะ แล้วเดินลุยน้ำท่วมเพื่อจะกลับไปที่บ้าน แล้วแบบเหมือนแต่ละคนเหมือนโดนผีเข้าอะ แล้วหนูเห็นผู้หญิงอะอยู่ในน้ำ แล้วก็แบบมองหน้าหนูอย่างเงี้ย หนูก็เลยหนี แบบหนีจากน้ำมาปีนขึ้นที่กำแพงบ้านอะ ปีนขึ้นที่กำแพงบ้าน แล้วหนูก็วิ่งไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ที่หนูเล่าก็คือพระอาจารย์ที่อยู่ใต้อะ ที่หนูแบบศรัทธามา 4-5 ปีอะ